สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาที่นี่เลย Dailynews Live_TH ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่พรรคเพื่อไทยครับปรากฏว่าเขามีการประชุมที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยประชุมเครียดเลยนะฮะแกนนำหลายคนเนี่ย
ครับ
ถูกเชิญมา ถกเครียดนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะฮะคุณเสนาะเทียนทองคุณประจวบชัยสารรวมถึงคุณจตุรนต์ฉายแสงเรียกว่าเป็นบิ๊กเนมของพรรคทั้งนั้นเนี่ยนะฮะมาหารือกันว่าการเลือกตั้งข้างหน้าเราจะเอายังไงต่อไปจะงัดยุทธศาสตร์ไหนมาสู้เพราะรู้สึกว่า
ครับ อืม ครับ ใช่ อืม อืม
เพื่อไทยเนี่ยกำลังจะถูกตีแตกคุณเบิร์ต
อืมครับกระแสข่าวการยุบพรรคของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรียกว่ามันมีมาต่อเนื่องนะฮะเมื่อวานพรรคเพื่อไทยทางแกนนำอ่ะก็เรียกว่ามาถกกันว่าจากเนี้ยจะเดินเกมอย่างไรเพื่อจะสู้กับเกมยุบพรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยเบื้องต้นเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเขาก็มองว่า
อืม อืม อืม
ในการหาเสียงเนี่ยควรจะแยกยุทธศาสตร์ออกเป็น2ด้าน
ครับ
ด้านแรกก็คือเป็นทีมยุทธศาสตร์เรียกว่าสายบุญ
เออ
วางเกมไปอีกอันหนึ่งคือสายบู๊
ครับ อันนี้
หูหมูทะลวงฟัน
หัว หัวหมูทะลวงฟัน
ใช่ลุยเต็มที่ก็คือปราศัยแบบว่าปะชดะได้เลยแต่เขาจะแยกว่ากลุ่มที่เป็นสายบู๊เนี่ยจะไม่มานั่งเป็นกรรมการบริหารพรรค
ครับ อืม อ๋อ
เพื่อที่จะเลี่ยงเงื่อนไขในการนำไปสู่การยุบพรรคได้
เออโห
อันนี้ถือว่าชัดเจนที่ผ่านมามันมีการคาบเกี่ยวอยู่กรรมการบริหารพรรคบางท่านเนี่ยเรียกว่าเป็นนักการเมืองสายบู๊ก็ตอบโต้ทุกประเด็น
อืม อืม มันก็มีโอกาสที่จะถูกจับจ้องแล้วก็ถูกเล่นงานนะพูดง่ายๆ
ใช่ ใช่ใช่ ส่วนสายบู๊เนี่ยก็จะนำโดยพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินเนี่ยจะเป็นหัวหน้าพรรค จะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็จะมีการนำพรรค
อ่า
โดยวางยุทธศาสตร์ให้เป็นนักการเมืองสายบุญเรียกว่าแยกกันชัดเจน
อืม ครับอืม
โดย
อืม
เขามองว่า
อืม
กำหนดการทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะให้ชัดเจนก่อนวันที่ 26 พฤศจิกายน เพราะว่าจะไปอยู่ช่วงเส้นตายที่สังกัดพรรคการเมือง
ครับผม
90 วัน
อืมอืมอืม
โดยเบื้องต้นเนี่ยชื่อของ “หญิงหน่อย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยก็ยัง
ครับ
จะเป็นผู้ที่ถูกนำไปเป็นหัวหน้าพรรค
อ่า
แล้วก็อาจจะมีหนึ่งในบัญชีในการเสนอชื่อของการชิงนายกได้
ก็ดูว่าก็โอเคนะ
ครับ
แต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าเพื่อไทยถูกยุบเนี่ย
ครับ
กรรมการบริหารพรรคนะฮะก็จะถูกยุบไปด้วย
อืม ใช่
นะฮะเนี่ยเป็นปัญหา
ก็ จะติดเว้นวรรคทางการเมืองเหมือนกัน
เออนี่แหละเขาถึงต้องแบ่งเป็นเพื่อธรรมเพื่อไทย
เพื่อไทย
อะไรเพื่อชาติอะไรเยอะแยะไปหมดนี่ไง
เชื่อใช่ใช่จะมีไทยรักษาชาติอย่างหนึ่งที่เป็นชื่อเพิ่มขึ้นมาว่าเป็นพรรคสำรองของพรรคเพื่อไทยเช่นกันใช่ไทยรักษาชาติ
มีอีกแล้วฮะไทยรักษาชาติโอ้เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ก็ทีนี้ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้ฮะการ วางยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยเนี่ยโดยเฉพาะตำแหน่งของโฆษกซึ่งถือว่าเป็นดาบหน้า
อืม โฆษกพรรคเนี่ยจะต้องเป็นกรรมการบริหารพรรคโดยตำแหน่ง
ใช่ กรรมการบริหารพรรคโดยตำแหน่งใช่ทุกพรรคจะมีโฆษกพรรคที่เป็นกรรมการพรรคโดยตำแหน่ง
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเพื่อไทยก็มีโฆษกที่ตอบโต้ดุดันรุนแรงเหมือนกันเขาก็เลยมองว่าหลังจากนี้
อ่า
ผู้ที่มาดำรงตำแหน่งตรงนี้จะต้อง เป็นคุณสมบัติหรือวางสเปคที่น้อยลงมาแล้วก็ตอบโต้ในประเด็นที่เป็นประเด็นที่ไม่นำไปสู่การยุบพรรคได้
อืม
อืม
มันเป็นผลพวงมาจากรัฐธรรมนูญใหม่นะ
ใช่ครับ
ทำให้พรรคการเมืองเนี่ยต้องมาหาทางออกอะซึ่งจริงๆมันเหมือนกับ
อืม
มันต้องมาเสียเวลานะในความรู้สึกผมนะ
อืม
มันต้องมาคิดว่าเอ้ย คิดซับคิดซ้อน
อ่า
โอ้โหมันเยอะ
ใช่
เออ
ตอนนี้ทุกพรรคก็พยายามจะปรับตัวครับว่าเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การชนะการเลือกตั้งเงื่อนไขที่จะหลีกเลี่ยงการที่นำไปสู่การยุบพรรคเนี่ยมันจะต้องวางกลยุทธ์อย่างไร
อืม อืม แต่ประชาธิปัตย์ผมจำได้ว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ทำนะเขาไม่เรียกไปหาช่องว่างช่องว่างช่องโหว่อะไรทั้งสิ้น
อ่า อ่า อ่า
ประชาธิปัตย์ก็คือประชาธิปัตย์
ก็เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ก็จะไม่ใช่ก็จะไม่มีการมีการตั้งพรรคสำรองอะไร
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เออ
เว้นแต่ว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นเนี่ยการพูดคุยการควบรวมพรรคการไม่ใช่ควบรวมการพูดจับมือของพรรคเนี่ยก็จะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งใช่
อืม ครับ อีกฟากหนึ่งตั้งแต่เช้าเลย
อ่า
ตั้งแต่เช้าเลยครับแถวแถว หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ อืม
ก็คือตรงเชิงสะพานพุทธ
ใช่
นะฮะปรากฏว่า มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งครับไปเรียกว่าไปตั้งแถว
อืม อืม
ถวายสัตย์ปฏิญาณตรงนั้นเพื่อที่จะ
ครับ
เขาบอกว่าไม่ได้เดินหาเสียงนะเป็นการเดินรณรงค์ให้ชาวบ้านประชาชนเนี่ย
ครับ อืมอืมครับ
ได้รู้จักเขานะฮะพรรคนั้นนะฮะก็คือ พรรคอะไรเนี่ยรวมพลัง
ร่วมพลังประชาชาติไทยครับอืม
รวมพลังประชาชาติไทยขออภัยครับพรรคจะชื่อยาวมากนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับนำโดยคุณสุเทพแล้วก็หม่อมหลวงราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลเนี่ย
อืม
แล้วก็ผู้ก่อตั้งพรรคแกนนำพรรคมีคุณสุวิสัยกตศิลาเนี่ยคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์ก็นำ
ครับ
แกนนำพรรคทุกคนเนี่ยเดินลงพื้นที่เดินสาย
ครับ ครับ
โดยก็ใช้ยุทธศาสตร์เช่นเดียวกับตอนแกนนำกปปสตอนนั้นนะฮะ
อืม
ลงพื้นที่พบปะประชาชนเพื่อเชิญชวนให้มาสมัครเป็นสมาชิกพรรค
แถวนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเดินตั้งแต่วรจักรนะครับไปพาหุรัตน์ไปสำเพ็งเสาชิงช้าแล้วก็ไปจบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะโดยคุณสุเทพเนี่ยได้สวมรองเท้าคู่ใหม่
ครับ อืม ครับ อืม อืม ใช่
มาร่วมเดินชวนเชิญชวนประชาชนด้วยนะฮะระยะทาง4กิโลเมตรครึ่งเนี่ยก็ตามเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับเนี่ยฮะเขาบอกว่าคุณสุเทพบอกว่าไม่ใช่หาเสียงนะแต่เป็นการมาเดินเพื่อคารวะประชาชน
ครับ อืม อ่า อืม
ภายหลังกกต.รับรองจัดตั้งพรรคของเขาเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งในวันนี้นะจะไปที่สุขุมวิทก็ไปย่านการเมืองการเรียกว่าธุรกิจหน่อย
ครับ อืม วันนี้ การค้า
ธุรกิจหน่อยนะครับแล้วก็27ตุลาคมวันเสาร์นี้บุกตลาดเยาวราช
ครับ ใช่
ก็จะคึกคักนะฮะแล้วก็จะมีการประชุมใหญ่สามัญ
ครับ อืม
พรรคนะครับในวันที่15ธันวาคมนี้แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่รับตำแหน่งใดๆในพรรค
ครับ อืม ใช่จะเป็นแค่โค้ชเท่านั้น
แน่นอน
ครับ
นี่ฮะก็ถือว่า